สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับพี่น้องครับวันนี้เป็นบรรยากาศสดๆนะครับพี่น้องครับเราอยู่ที่วัดนาโนนนะครับพี่น้องครับพระธาตุนวงครับพี่น้องครับเราจะมาตามเราจะมาตามแนวทางรัฐบาลไทยนะครับพี่น้องครับวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับพี่น้องครับกับน้องปุ้ยนะครับพี่น้องครับหลังจากน้องปุ้ยมาจุดธูปขอโชคครับปู่ขุนเหล็กปู่ขุนยอดนะครับพี่น้องครับได้สองตัวตรงๆนะครับพี่น้องครับสามสองงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมนะครับพี่น้องครับน้องปุ้ยมาขอ
ตามต่อ
เอ่อได้สามสองตรงๆวันนี้เราวันนี้เลยมาตามต่อนะครับพี่น้องครับสวัสดีน้องปุ้ยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่
เฮาก็อยู่กับช่องที่นี่วิถีชาวบ้าน channel นะคะมื้อเอ่องวดที่แล้วเฮาก็ได้มาขอโชคขอลาภกับท่านคุณเล็กกับท่านคุณยอดภาพยนตร์นะคะ ก็คือท่านให้สองตัวตรงเลยสามสองนะคะมื้อนี้เฮาก็สิมาตามต่อให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ค่ะเดี๋ยวเฮามาตามกันได้เลยค่ะ หืมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอุหุมะระตัง อิจถะอานิทัสสนะอปปะอปปติคาอามิอิสะพุทโธ ลาภะลาโภโหตุนิรันตรังสทาสาธุมีลูกช้างกะสิได้มาขอโชคขอลาภจากท่านขุนเล็กเทพยนต์กับท่านขุนยอดเทพยนต์มื้อนี้ขอให้ดวงเปิด การเงินเปิดดวงเปิด โชคลาภเปิด ขอให้ได้สามโตตรงสามโตตรงแบบบ่เคลื่อนเลยเด้อสาธุ ให้ว่าอีกแล้วถวายลูกสิเอาหัวหมูเอาหัวหมูกับผลไม้มาถวายด้วยสาธุค่ะทุกคนคะเดี๋ยวเราสิมารอลุ้นเลขธูปนะคะ
ขอวันได้ขอนะคน
หึสาธุขอให้ลูกขอดลบันดาล
ขอให้จะจะได้รูปเข็มเหลี่ยมนี้เด้อ
ขอให้ดลบันดาลโชคลาภเปิดดวงเปิดขอให้ได้สามตัวตรงจะจะเลยเด้อสาธุถ้าถึกสามตัวตรงลูกลูกสิเอาหัวหมูกับผลไม้มาถวายเด้อสาธุ
ไข่สิบแผง
ไข่สิบแผง
อืมกับหัวหมู
ขอให้ลูกถึกสามตัวตรงจ้าจ้าเลยเด้อค่ะเด้อถ้าลูกถึกสามตัวตรงวันนี้ลูกสิเอาหัวหมูไข่สิบแผงกับผลไม้มาถวายท่านคุณเล็กกับท่านคุณยอดขอให้คำอธิษฐานสิ่งที่ลูกตั้งจิตตั้งใจเป็นจริงเลยเด้อสาธุทางพี่เด้อมาหามข่อยว่าทางนี้คือสิดี
น้องปุ้ยเป็นยังไงมีความรู้สึกไงบ้างวันนี้
มื้อนี้รู้สึกปลื้มปริ่มดีใจแรงค่ะรู้สึกว่าดวงเปิดช่วงนี้รู้สึกว่าอิหยังกำลังดีไปหมดเลยค่ะ
ครับ
ดวงเปิดโชคเปิดการเงินเปิดการงานก็เปิดค่ะมื้อนี้งวดที่แล้วเราได้มาขอท่านคุณเล็กกับท่านคุณยอดค่ะทุกคนค่ะเลขเพิ่นให้ได้หนึ่งสามสองแต่ที่นี้หนูก็เลยตัดเอาสามสองถูกจังๆเลยค่ะสามสอง
ครับพี่น้องครับวันนี้เรามาตามกันต่อเนาะ
ค่ะ แม่มื้อนี้เราก็มาตามกันต่อค่ะ
ครับรอลุ้นเลขธูปด้วยกันพี่น้องครับครับพี่น้องตัวเลขโผล่มาแล้วน่าจะเป็น
น่าจะเป็นห้านะคะทุกคนค่ะ
อ่า
โอ้ลงเร็วยังคักเลยมากแล้วเนาะ
มากบอ อืม
คาดการณ์ว่าน่าจะถืออีกนะหนูว่า
เพราะน้องปุ้ยมาขอครั้งแรก
ครั้งแรกก็ถือเลยเนาะบ่าม
วันที่สิบหก สิบหกมีนาคมเนาะ
แมนค่ะ
ได้หนึ่งสามสองครับพี่น้องครับ
หนึ่งสามสอง
ออกสามสองตรงๆเลยครับพี่น้อง
แมนค่ะ
หนึ่งเมษายนเขา
เฮาก็สิมาเอาแบบสามโตตรงเลย
มา มาตามกันต่อพี่น้องครับ ตามรัฐบาลไทยเนาะ
แมนค่ะ รัฐบาลไทยหนึ่งเมษายน
ขอปู่
ท่านคุณเล็กกับท่านคุณยอดเทพยนต์ค่ะ
เราลงไปด้วยกันครับพี่น้องครับ
เป็นตาสือเอาเยอะเลยมาทำดวงมันจะถือว่าสองคนนั้น
คนเล็กคนหยอดเนาะ
เออ
แค่ไหนใหญ่ไม่ตรงๆเด้อ
เออขอให้ได้ตามตัวตรงเด้อสิได้คนสิได้ฮือสิได้ซ่าสิได้ดังเนาะมาม
แม่
สิได้สร้างน้ำทำบุญต่อแหม
อืม
คนสิได้มาหลายๆ
ตัวที่สองนี้ยังไม่โผล่เลยวันนี้เป็นงวดที่สองน้องปุ๋ยมาของงวดที่สองนะครับพี่น้องครับไปฝาก เอฟ ซี รัฐบาลไทยวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับพี่น้องครับ ที่วัดนาโนนพระธาตุโนนดวงนะครับพี่น้องครับ
พระธาตุหนุนดวง
ขอขอบคุณเหล็กและคุณยอดนะครับพี่น้องครับ ซึ่งเพิ่นให้สามสองตรงๆครับน้องปุ๋ยและ เอฟซี
ตรงๆเลยเนาะบามเนาะ
ตรงๆไม่ต้องกลับเลยครับพี่น้องครับ
บ่ต้องกลับเลย
วันนี้น้องปุ้ยก็
บ่แม่นหาเลขเบิ้ลบ่บามนี่ หาโพอีกแล้ว
วันนี้น้องปุ้ยก็มาขอต่อเนาะ
จ้ะหาบ่บามเลขเบิ้ลบ่
เห็น
เลขงามเว้ย
น่าจะเป็นห้านะ
เลขหยังอะบาม
เลขห้า
หาเพิ่นก็ตัวใหญ่แท้
ตัวที่สองน่าจะเป็นห้าเนาะ
ค่ะ
โอ้เป็นเลขเบิร์นนะพี่น้องครับ
ห้าห้าเลขเบิ้ลจัดหนักจัดเต็มค่ะงวดนี้
น้องปุ้ย
ห้าห้ามันบ่ได้ออกโดนแล้วเนาะบาม
น้องปุ้ยเป็นคิดยังไงหลังจากตัวที่สามยังไม่โผล่น้องปุ้ยคิดว่าคิดว่าจะเป็นตัวไหนนะ
ห้าห้าอ่ะห้าหกบ่
อ้าว
<laughs>
จะเป็นหกน้องปุ้ยบอกว่าหกครับพี่น้อง
ห้าห้าหกงามจิเด้ห้าหก
พี่น้องครับเราลุ้นตัวที่สาม
เราลุ้นตัวที่สามกัน
ตัวเลขสวยงามสวยงามมากเลยเนาะ
เนาะค่ะ
สวยงามและชัดเจนดี
ฮ่าฮ่าบ่ได้ออกโดนแล้วเนาะบ่ามซื้อฮ่าฮ่านี่บ่ห้าห้าหนึ่งบ่
ลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับลุ้นตัวที่สามไปด้วยกัน วันนี้ธูปไม่ใจเย็นๆเนาะ
ใจไม่รีบนะคะ
ครับพี่น้องครับไม่ไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ลุ้นไปด้วยกัน อะไรก็ค่อยชัดเจนในตัวเรียงเรียมนี้เด้อท่านคนเล็กท่านคนยอด
ให้
รัฐบาลไทยวันที่หนึ่ง
ขอให้ออกรัฐบาลไทยจังๆเลยเนาะว่าหำเนาะ
จังๆตรงๆตามตัวตรงๆเลย ว่าต้องกลับไปกลับมาเนาะ
แม่น
ก็สามตัวตรงๆเลย ลูกหลานก็จะได้
หนึ่งว่าบ่หำ
นำไข่สิบแผงมาถวาย
สิบแผงหัวหมูมาถวาย แล้วก็ผลไม้
ครับขอให้เขาสามตัวตรงๆเนาะ
ค่ะ แล้วก็คนที่อยู่ในภพโลกก็สิได้กินได้ใช้เนาะบ่หำ
แม่นหนึ่งบ่
หนึ่งบ่งามอยู่เดะล่ะ
ดูไปครับพี่น้องครับดูไปด้วยกันครับ
ติดกันเอาร้อนเลยบ่หำอีหยังว่าสี่บ่
นี่หนึ่ง
ข้อยว่าน่าจะสี่บ่ทันลงมาจักเทื่อ งามบ่น้าน้อย
ห้าสี่
เนาะงามอยู่เดะเนาะเลขที่ออก
ห้า
ห้าห้าสี่
อืม
สี่ด้วยแล้วนี่
ตัวเลขจะบ่หลายตัวเนาะ
อืมมันเป็นเลขเบิ้ล
มันได้แขนๆเลยเป็นหนึ่งกับเขาเนาะยังตรงกัน
เนาะพอเดือน
ก็พอ เมียนตรงกันเป๊ะเลย
อืม
ร้านเดียวกันบ่
อันเดียวกันนี่จุดเหมือนกันแต่มันไม่เหมือนกันอะ
อืม
<laughs>
สี่มา น่าจะเป็นสีเนาะ
อืมสี่
สีตัวบักใหญ่หนึ่งเนาะ
สี่อ่าชัดแจ๋ว
ฝนสิมาบ่คือฝนสิมา
น้องปุ้ยฝากถึงผู้ประสบภัยหน่อยที่ล่ะ ให้ปลอดภัยยังไง ขอปู่คุณรอดคุณเหล็ก
ขอบารมีครู
ขอเออขอบารมีปู่ท่านคุณเหล็กภาพยนตร์กับท่านคุณยอดภาพยนตร์นะคะ ตอนนี้ก็มีเหตุการณ์แผ่นดินไหวเนาะตึกถล่มอยู่จตุจักรกรุงเทพมหานครนะคะก็ขอให้เจ้าหน้าที่ไอ้ทีมซอยเหลือผู้ประสบภัยนะคะขอให้ราบรื่นแมนสู้ๆราบรื่นในการทำงานบ่มีอุปสรรคนะคะ
สูงเนาะ
ขอให้พบไอ้ผู้ประสบภัยทุกๆคน
ปลอดภัย
ปลอดภัยทุกๆคนนะคะ ขอให้บารมีท่านทั้งสองปกปักรักษา
ครับครับพี่น้องครับลุ้นตัวสุดท้าย ไปด้วยกัน
สุดท้ายปู
จ้า
การไว้แท้
ให้ <laughs> ไป
เน้นๆบ่นี่อัดแบบเน้นๆซีมันบ่น่ะน้อยซีหน่อยเลยซีแบบซีแบบสามเหลี่ยม คือบ่มีขาซีบ่มีขาเป็นศูนย์บ่
สี่สามสี่
ห้าห้าศูนย์บ่
ห้าสี่ห้าสามสี่
สิตัวใดน้องวันนี้เจอตัวนี้ละจังๆ
เป็นเลขสี่บ่
สี่แล้ว
ซีที่บาน
ชัดเจนบ่
หาขาหาขาบ่มีถูกมันก็คือสีแตกๆอยู่เด้น่ะลาวๆ
เสื้อให้หาหาไม่หมดยัง
หมดแล้ว
อืม
เอาน่าจะเป็นห้าห้าสี่เนาะ
ใช่ห้าห้าสี่แหละ
อ่ะพี่น้องครับเดี๋ยวไปให้น้องปุ้ยสรุปอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับหลังจากน้องปุ้ยได้จุดธูปขอปู่คุณเหล็กปู่คุณยอดนะครับพี่น้องครับได้สามตัวตรงๆให้น้องปุ้ยสรุปให้
มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
เอฟ ซี ได้รับทราบได้ฟังอีกครั้งหนึ่งเชิญครับผม
ค่ะหลังจากที่เฮาจุดธูปขอโชคขอลาภรัฐบาลไทยนะคะเฮาก็ได้เลขสามตัวตรงเป็นห้าห้าสี่นะคะสองตัวเฮาก็จะได้เป็นห้าห้ากับห้าสี่นะคะทุกคนค่ะก็ขอให้ทุกคนการงานเปิดดวงเปิดโชคลาภเปิดนะคะขอให้ถูกหวยด้วยเบอร์กันในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดงวดนี้นะคะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ถ้าบ่มี เอฟ ซี ทุกคนก็บ่มีช่องนี้นะคะ
ครับก็ต้องที่นี่วิถีชาวบ้านก็ต้องขอขอบคุณน้องปุ้ยเนาะ
ค่ะ
ที่มาให้หาแนวทาง จุดธูปมงคลจุดธูปเสี่ยงทายขอปู่ขุนเหล็กปู่ขุนหยอดนะครับพี่น้องครับที่วัดนาโนนะครับพี่น้องครับพระธาตุดอนดวงตำบลหนองไห้อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับประจำงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับพี่น้องครับขอให้ เอฟ ซี ที่มากดไลค์กดแชร์มีวังฟังและที่
ทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์เฮงๆปังๆงวด
ครับให้เข้าสามตัวตรงๆแล้วก็
ค่ะ
ส่งกำลังใจไปให้กับผู้ประสบภัยและเจ้าหน้าที่ที่กู้ภัยแผ่นดินไหวอยู่ที่กรุงเทพเนาะ
จ้ะ
ก็อย่างไรก็ให้ปลอดภัยทุกท่าน
ขอให้ปลอดภัยทุกๆคนทุกท่านค่ะ
ครับไว้ เอฟ ซี เฮงๆปังๆร่ำรวยไปด้วยกันเฮงๆปังๆสาธุสวัสดีครับ
ค่ะ